กระดูกทับเส้นผ่าตัดแล้วปวดอีกไม่อยากผ่าซ้ำให้แก้แบบนี้ สวัสดีครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับวันนี้ถ้าคุณเป็นคนนี้ที่ปวดวันนี้คุณต้องฟังคลิปนี้ครับอ่ะอ่ะดูนะครับเคสนี้ครับแม่เคยผ่าตัดหลังมาแล้วเห็นไหมทุกคนฮะอ่ะแม่เคยผ่าตัดหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมผ่าตัดตอนนี้ก็ผ่านมาก็ดีครับเริ่มทำนู่นนี่จะลืมตัวเองครับจนมาเมื่อสองปีที่ผ่านมาครับเริ่มมีการปวดอีกครับคราวนี้เริ่มปวดที่คอครับ เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏว่าเจอหมอนรองกระดูกเสื่อมครับนะมีทับเส้นน้ำปิ้นออกมานะข้อบนที่ใส่เด็กตอนนั้นที่ผ่าไปใส่เด็กไปเนาะยังไม่โอเคเลยครับแต่ก็ปวดมากอีกทางเดียวคือหมอบอกว่าทางเดียวคือผ่าตัดซ้ำแต่แม่กลัวมากไม่อยากผ่าตัดครับมาเจอหมอซันครับก็เลยสั่งยาหมอซันมากินดูอ่าเป็นยังไงบ้างครับยาหมอซันนะเกิดอะไรขึ้นนะปรากฏว่าสองอาทิตย์ครับกินแล้วงงมากแม่กินแล้วนอนนอนมากอาทิตย์ที่สามอาการแม่เริ่มดีขึ้นนะปอกคอจะเริ่มใส่ไม่ต้องนั่งเห็นไหมทุกคนวิธีการกินยาถ้าสมมติคุณกลับมาปวดเด็กคุณก็กินยาให้มันครบให้มันถูกให้มันถึงครบมีอะไรบ้างมีพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไหนแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทนึกว่าปะแล้วก็น้ำมันรอเรื่องตับเรื่องไตถูกปะนั่นนี่คือให้ถูกนะให้ถึงคือคุณปวดแค่นี้คุณกินยาแค่นี้ไม่ได้คุณต้องกินยาให้มันเยอะหน่อยเคสนี้ผ่าตัดมาแล้วคุณต้องกินยาให้มันเยอะหน่อยอ่ะมาดูต่อไปว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขาครับปรากฏว่ากินแล้วดีขึ้นฮะปรากฏว่าเกิดอาการกลัวไตลงกระเพาะเป็นเพราะไม่ได้ศึกษาครับพลาดมากบอกไปหาหมอเบาหวานเอายาให้หมอดูหมอบอกว่ายาอะไรไม่รู้เชี่ยวชิมไปมั่วยิ่งทำให้เรากลับไม่กล้ากินอ่ะกลัวอีกถูกไหมฮะทุกคนก็เลยทิ้งยาเลยค่ะเอ้าคนไข้ทิ้งยาหมอซันทุกคนดูคนไข้ทิ้งยาหมอซันทั้งนั้นยากินแล้วดีขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับเท่านั้นแหละครับอาการมาหมดเลยครับปวดแสบปวดร้อนยาดีทันทีนะฮะอยู่ไม่ได้ต้องวิ่งไปหาหมอกระดูกอ่าถูกไหมฮะนะฮะปรากฏว่านะเพราะเราไม่รู้ครับเพราะหยุดอย่างนั้นทำให้การปวดแสบร้อนกลับมาเป็นตลอดเวลาเลยค่ะเห็นไหมคราวนี้ยาจัดการได้ไหมจัดการเริ่มไม่ได้แล้วทุกคนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฮะในเคสที่ผ่าตัดครับหมอซันฝากตรงนี้เลยนะการที่หมอซันจ่ายยาให้คุณหายปวดแล้วนั้นยามันถึงแล้วแสดงว่ายามันเยอะมากๆอยู่ดีๆคุณไปเอายาของหมอซันออกหมอซันน้อยใจมากๆนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับในเมื่อมันถึงแล้วคุณไปเอายาออกแล้วอยู่มันยังไม่หายขาดสนิทสิ่งที่เกิดขึ้นอาการปวดก็ต้องดีดนี่ฮะเก็ตไหมทุกคนสุดท้ายคิดยังไงครับอาการก็เลยกลับมาเพราะฉะนั้นให้ครบให้ถูกให้ถึงของหมอซันหมอซันของมันเตือนนะอยู่ๆจะมาเอายาหมอซันออกไม่ได้ถ้าคุณเป็นเยอะขนาดต้องผ่าตัดมาแล้วกลับมาเป็นซ้ำนะโอเคปะสุดท้ายตัดสินใจอยู่สงขลาครับมานะแม่เครียดมากก็ทำไงดีฮะก็เลยตัดสินใจตั้งใจมากมาฝังเข็มกับหมอซันแทนนะก็อาการก็เริ่มดีขึ้นนะนะปรากฏว่ากลับบ้านอาการชาหายไปไหนไม่รู้เอาห้องน้ำมาเดินนั่งสุดท้ายออกกำลังกายได้สามร้อยเมตรแล้วก็เดินคุยตัวนี้คืออาการเริ่มดีขึ้นจะมาฝังเข็มแล้วหมอซันปรับยาใหม่นะฮะนิทานเรื่องนี้คนไข้จริงเลยขอบคุณคนมากนี่เป็นวิทยาทานนะแค่จะบอกทุกคนว่า ในเคสที่ผ่าตัดแล้วมันอาการมาเป็นอีกอาการมันจะเยอะกว่าปกติ เวลาการกินยาให้หมอซันสอนคือให้ครบให้ถูกให้ถึงมีพาราขายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาท คุณไม่ต้องกังวลฮะหมอซันแต่การที่คุณถูกต้องและถูกโรคแน่นอนถ้าคุณอายุเยอะหมอซันไม่จัดยาที่ลงไตให้อยู่แล้วสบายใจได้แน่ๆอย่างเคสนี้หมอซันไม่ให้ยาที่ยุ่งกับไตเลยคนไข้และที่สามครับมันต้องกินยาให้มันเยอะหน่อยเห็นไหมแต่พอมันดีดคนไข้ก็ต้องมาแก้โดยการฝังเข็มแทนอุตส่าห์จากเพชรบูรณ์ วิ่งจากเพชรบูรณ์ไปรับแม่ที่สงขลาวิ่งมาหาหมอซันนึกภาพปะเพราะฉะนั้นเคสนี้มาฝากกันไว้ครับเวลาที่คุณปวดเยอะๆทำตามที่หมอซันบอกถ้าคุณไม่ต้องการผ่าตัดซ้ำและคุณก็จะหายปวดไม่ได้คนไข้อะไรดีโอเคไหมครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยจะได้มาคลิปตอนนี้ไม่อยากถามหาหมอซันสวัสดีครับ